ในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะนำธรรมะมาฝาก ตัดวิบากกรรมเวร เมื่อจิตใจเราสงบเย็นเป็นนิพพานแน่นอนอยู่ วันนี้ก็จะนำธรรมะมาสื่อความในเรื่องของพราหมณ์ <coughs> เรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ ให้ฟัง ดังสุภาษิต <coughs> ภาษาบาลีว่า สัพพทาเวสุขังเสติ พราหมโณ ปรินิพพุโต โยนะลิมปติ กาเมสุสีติพุโต ภูโตนิ รูปธิ ซึ่งแปลความว่าผู้ใดเป็นผู้เยือกเย็น ไม่มีอุปธิ ไม่ติดในกาม ผู้นั้นเป็นพราหมณ์ เป็นผู้ดับแล้ว อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ คำว่าผู้เยือกเย็นคืออะไรโยม ผู้เยือกเย็นไม่มีอุปธินะ ไม่ติดในกาม ผู้ดับแล้ว คำว่าผู้เยือกเย็น ผู้ไม่มีอุปธิ ไม่ติดในกาม ผู้ดับแล้ว ทั้งหมดนี้ หมายถึงพระอรหันต์ ได้แก่บุคคลที่บรรลุธรรมขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา เป็นผู้ที่รู้แจ้งในสัจธรรม และหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เนื่องจากท่านได้ทำลายอวิชชา คือความไม่รู้เนี่ย และตัณหาคือความอยาก เป็นที่เป็นรากเหง้าของทุกข์จนหมดสิ้นแล้ว คำว่าพราหมณ์ ในภาษิตนี้ไม่ได้หมายถึงพราหมณ์หรือบุคคลผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์แต่อย่างใดนะ แต่หมายถึงบุคคลผู้มีความประพฤติประเสริฐ บริสุทธิ์หมดจดจากบาปทั้งปวง หรือที่เรียกว่าผู้มีบาปอันลอยแล้ว โดยสรุปก็คือไม่มีบาปนั่นเองอะ ที่เรียกว่าไม่มีบาปหมายถึงบุคคลเช่นนี้ เป็นผู้ที่ปราศจากกิเลสเป็นเหตุให้กระทำบาปแล้ว จึงมีความประพฤติที่ประเสริฐ ไม่กระทำกรรมที่เป็นบาปอกุศลอีกต่อไป บุคคลดังกล่าวได้ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ผู้บรรลุธรรมสูงสุดในพุทธศาสนา ดับกิเลสอันเป็นเหตุแห่งทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว เมื่อยังมีชีวิตอยู่ย่อมเป็นอยู่ด้วยความสุขอันเป็นโลกุตระในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ เมื่อถึงคราวดับขันธ์ย่อมเข้าถึงอนุปาทิเสสนิพพาน ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีก ในวัฏสงสารอีกต่อไป ก็ขอเจริญพรในธรรมข้อนี้นะ เนี่ย ฟังไว้ รู้ไว้ อย่าลืมกดติดตาม ขอเจริญพร ขอบคุณ